นี่ค่ะอะไรคะแกงเขียวหวาน
ดูโอ้โหแกงเขียวหวาน
โอ้ไม่ใช่สิ
กุ้งเอ้ยแกงอะไรนะ
<laughs> แกง อะไร
แกงเขียวหวานกุ้งแม่น้ำ
เออเออใช่ใช่แกงเขียวหวานกุ้งแม่น้ำค่ะ
อืม กุ้งตัวใหญ่ๆเลย
อ่ากุ้งตัวใหญ่ๆเลย อ่ะอันนี้ปลาอะไรคะ
อันนี้มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะชิมสิคะป๊าเป็นไงคะ
อืม หอมเครื่องแกง
แซ่บหลายบ่
อืม
อันนี้นะคะป๊า
นี่หมูสะเต๊ะ
อ๋อนี่หมูเต๊ะโอเค
อืม
หมูเต๊ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เย็นตาโฟทะเล
เอาเย็นตาโฟทะเล
อืม นี่ปอเปี๊ยะปูปอเปี๊ยะปู
โอเค
อันนี้นาวินอะไร
อาเป็นก๋วยเตี๋ยว
บะ บะหมี่น้ำบะหมี่หมู
มาเรามา รับประทานอาหารกัน อืมกินอะไรก่อนดีอะคะ
แล้วแต่ชอบเลยตามสบาย
กินอะไรก่อนดีคะ เย็นตาโฟดีไหมคะ เย็นตาโฟกุ้งตัวเด้งๆอ่ะป๊า อ่าดูกุ้ง แต่เย็นตาโฟที่นี่ก็อร่อยนะ
ใช่
เย็นตาโฟก็อร่อยจริง
หม้อไฟ ร้อนๆเลย
ร้อนมากเลยค่ะ
อืมกุ้งแม่น้ำ แกงเขียวหวานกุ้งแม่น้ำ <coughs> มัสมั่นไก่น่ากินมาก ปอเปี๊ยะปู <coughs>
อร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมคะลูกชาย
รู้สึกเปล่าอ่ะ
แต่ก็ <laughs> อะไรนะลูกเออต้องเป่าลูกต้องเป่าลูกเป่าถูกต้องแล้วลูกถ้าไม่เป่ามันมันร้อนลูก
เป่า
โอเคปรุงปรุงได้ที่ยัง <laughs> เขาปรุงอ่ะเขาปรุงเองนะแต่เกี้ย
เหรอ
เออใส่น้ำตาลไหมคะใส่พริกหน่อยไหม ไม่เอา อืม ป้าลูกชิ้นแบบนี้จะอร่อยกว่านะ
ยังไม่เอาอ่ะ
อะไรนะ
แล้วไม่อร่อย
ลูกชิ้นแบบนี้อร่อย
อืม
อืม
ยังไม่เอาอ่ะ
อืมอืม แล้วแต่ลูก
ไม่เอาก็ตักออกมา
อืมไม่เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่กินเองแม่กินให้ก็ได้เดี๋ยวชิมให้ อืม
ก็หนุกมาก
อืมขนมปังอร่อยเลย
อยาก
มันจะกินเหรออืมแล้วแต่แหละ
ลองกินหมูสะเต๊ะที่อร่อยนะนาวินลองกินดู
เออลองกินหมูเต๊ะดิลูก
เดี๋ยว
อร่อยไหม เดี๋ยวหนูก็อิ่มหรอกหนูไม่กินแล้วเนี่ย
จิ้มได้นะ
อืมเอาไหมลูกจิ้มดูเออ
ขนมปังจิ้มอันนี้นะ
อร่อยไหม เอาหมูหน่อยลูกเอาหมู อร่อยนะ แม่แม่จะกินแม่แม่แม่กินจับฉ่ายแล้วตอนนี้ <laughs> กินมั่วไปหมดละ แค่นี้นะป้า มาค่ะ <laughs> ใส่พริกหน่อยนะคะ อืม อืม ที่คู่ไม่นั่นอ่ะ ขอบคุณครับ